ก็สรุปนะครับ สุกนะครับ แล้วก็สุกดีด้วยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้ไฟแบบไหน สวัสดีครับ ก็วันนี้ พบกับผมเช่นเคยครับกับ ดรอีโกน่าครับ อยู่กับเรื่องหม้อๆครับ อันนี้เป็นหม้อที่สั่งมาจาก TikTok นะครับ จากร้าน Happy Shop นี่แหละเท่าที่จำได้นะครับ อุปกรณ์จะให้มาครบนะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เรื่องการ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ ด้วยหม้อ เล็กๆอันนี้ครับ ที่เป็นหม้อเคลือบนะครับด้านใน เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ด้วยการ ใช้ใบตอง วัตถุดิบที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็หาได้ง่ายๆไม่ต้องใช้ผ้าขาว หรือว่าแผ่นอะไรต่างๆเพราะเราไม่ได้เตรียมมาหรือว่าซื้อมาครับเราใช้วัตถุดิบในพื้นที่นะครับ เดี๋ยว ลองไป ไปติดตามดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง จะลองจับเวลาดูว่า ใช้เวลาการนึ่งกี่นาทีนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการ ตักข้าวเหนียวมาใส่นะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวที่เราหมากันไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ผมใช้ข้าวเหนียวประมาณ ครึ่งกระโปงประมาณนี้แหละ เพราะกินกันไม่เยอะ กะลามะพร้าวครับครึ่งกะลามะพร้าว หมาไว้แล้วก็ล้างน้ำสองครั้งสามครั้งแล้วก็เอาใส่ ใส่ซึ้งแล้วก็ ก็จะไปตองปิด เอาไปติดปิดแหละครับ ก็ใส่ฝาไปก่อน หลังจากนั้นเรา เติมน้ำลงไปนะครับ ในหม้ออเนกประสงค์ โฟร์อินวันอันนี้นะครับ หุงต้มทอดนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินเมื่อกี้ก็เข้ามาเป็นเสียง ช่างก่อสร้างกำลังเชื่อมงานเหล็กอยู่นะครับอย่าไปสนใจนะครับ หลังจากที่ เราเริ่มต้นหุงกันไปแล้วนะครับเราก็ มานั่งรอกัน นะครับว่า จะสุก ใช้เวลาหุงนึ่งเท่าไหร่นะครับ ที่ดูนาฬิกาไว้ก็ประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ที่ดูเวลาเอาไว้ อันนี้ก็เห็นหน้าผมอย่างนี้ผม ใช้ไฟตัวนี้นะครับ power bank นะครับ เป็น power bank ที่ผมไม่ได้ซื้อมาจาก TikTok นะครับเป็นซื้อมาตั้งนานแล้วจาก Facebook นะครับ ซึ่งมันมีหลอดไฟ ข้างในเก้าหลอดเป็นหลอดไฟเหมาะสำหรับ ใช้ตอนกลางคืนได้ด้วยในการไลฟ์สด ไฟคล้ายๆกัน แอล อี ดี ซึ่งไอ้ร้านที่ผมขายเนี่ย ลูกค้าสั่งไปอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ครับเพราะว่ามันโซลาร์เซลล์เหมือนกัน เพราะว่าผมสั่งซื้อมาจาก Facebook มันประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบน่าจะได้ประมาณนี้แหละ มันเป็น smart power bank นะครับ ก็เลย ผมก็เลยไม่ได้ขาย ก็เลยเอาลงแค่โชว์ไว้หน้าร้านเพราะว่ามันมันฉากหลังเดียวกันแบบโซลาร์เซลล์ นะครับ ตัวนี้เป็น smart power bank นะครับของแท้ ของอะไรเนี่ย R O H S อะไร Ross อะไรเนี่ย แต่จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ใบตองเริ่มเหลืองเลยนะครับ อ่าใบตองเริ่มออกสี แมวก็มาปั่นป่วนแล้วแมว อันนี้แมวนะครับแมวมาจากฟากฟ้าอันเดอร์แลนด์ มารอกินข้าวนะครับ ตอนนี้พิเศษใส่ไข่ไปด้วยสองฟอง ให้น้องหมากับน้องแมว เดี๋ยวตรวจฝาดูก่อน เป็นยังไงบ้าง โอ้โหโคตรฟ้าขึ้นเลย เปิดมาดูครับข้าวเหนียวเราเริ่มสุกแล้วนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับอีกวิธีนะครับที่ทำให้ใบหน้าผมยัง ไม่แก่เท่าไหร่หรือหรือว่าแก่แล้วนะครับ โดยการเอาหน้าไปอังกับความร้อนอบไอน้ำ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวข้าวเจ้ามะลิหรือว่าข้าวญี่ปุ่น เอาหน้าเราไปใกล้ๆ ใกล้ๆหม้อนะครับ ให้ความร้อนมันโดนใบหน้า เรามาดูคนๆดูนะครับสุกหรือเปล่า อันนี้สุกนะครับ ขึ้นเลย สุกแล้วนะครับ อันนี้ที่ไฟที่ใช้ก็คือไฟ ขีดเดียวนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับไม่ได้ใช้สี่ร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับสุกนะครับ ถ้าใช้ไฟสี่ร้อยห้าสิบน่าจะประมาณสิบห้านาทีไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีนะครับ ก็สรุปนะครับ สุกนะครับ แล้วก็สุกดีด้วยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้ไฟแบบไหน จะใช้ไฟอ่าสามร้อยห้าสิบหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ แล้วแต่ ความเร่งด่วนนะครับ มันสามารถทำได้หมด นี่เป็นทอดต้มนึ่ง นึ่งข้าวเหนียว สบายๆครับ ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบอ่าอยู่คนเดียว โดดๆโสดๆศิลปินเดี่ยวประมาณนี้แบบผมก็ใช้ของประมาณนี้แหละครับ ว่าจะสั่ง Happy Shop หรือว่าร้านอื่นเพิ่มอยู่ แต่ว่าน่าจะเพิ่ม หม้อที่มันใหญ่กว่านี้ราคาที่ ก็คงไม่เกินสองร้อยแหละมันมีขายอยู่ แล้วก็เครื่องปั่นแล้วกระทะ ไปทำหมูกระทะกินสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วกำลังรอดูกำลังเล่นเกม ไอ อยู่ประมาณนี้ ให้มันได้ส่วนลดเยอะๆเราก็จะสั่งซื้อไปนะครับ สวัสดีครับ